ครับสวัสดีครับอยู่กับผมเก๋เกรดเดอร์คนสร้างถนนนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นช่วงลงวัสดุนะครับก็ลูกรังเรานี่เองนะครับ ศัพท์ชาวบ้านเนาะแต่ถ้าทำงานลาดยางก็จะเป็นซับเบส <laughs> ถ้างานชาวบ้านงาน เอ่ออบต ก็จะเป็นลูกรังเออแล้วแต่ศัพท์เขาจะเรียกกันนะครับ โอ้แม่รัง แต่มันกดแตกไหมแม่รัง โอ้แตกนะครับไม่แข็งมากเท่าไหร่ แต่รถบดเหยียบไปเนี่ยเม็ดกากซากนะเม็ดดีนะครับพวกที่เป็นแม่รังแบบนี้ ก็แค่มันเหยียบแตก ไอ้ใบมีดใหม่ด้วยครับคมขนาด สียังไม่ถลอกเลย อันนี้ใบแปดนิ้วหนา น่าจะสองเซนนะ สั่งแบบบางมาอยู่แต่ว่าไม่มีของนะครับก็เลยได้แบบหนามานะครับ อืม เราเรียบเหยียบไปก็แตกหมดครับขนาดรถกดยังแตกเลยนะครับ ระหว่างรอวัสดุมาส่งแล้วก็ทำการแต่งผิวนะครับ ให้เสมอนะครับ เพื่อเวลาเราปูวัสดุเนี่ยมันจะได้ เป็นเนื้อเป็น layer ชั้นเดียวกันนะครับถ้าว่าพื้นไม่เสมอในเวลาเราปูไปมันจะ เอ่อเกิดการลอกการร่อนนะครับตรงที่มันสูงก็ เวลาเราปูไปมันจะ เอ่อเป็นยังไงนะก็คือวัสดุที่เราลงใหม่ไปเนี่ย มันจะ เป็นด่างๆนะครับ มันไม่เป็นเนื้อเดียวกัน ถ้าเราแต่งพื้นเสมอเวลาลงวัสดุปูไปเนี่ยมันจะสวยเลยนะครับเป็นเนื้อเดียวกันครับ ลูกรังก็ตักออกมาสดๆจากบ่อเลยครับ เม็ดกากซากเลยครับ ถ้าข้าวสารก็ที่หนึ่งพุ่นละ เม็ดสวยครับ นะครับถ้าวัสดุเราเทเต็ม เรารูดแนวยาวเนี่ยใบมีดสองใบมีดก็เสมอแล้วนะครับรู้เรื่องเลยครับ อ๋อรถหัวลากมาแล้วนะครับ บางพื้นที่ก็เรียกรถอะไรรถ รถควายเหล็กเนาะ บางพื้นที่ก็ว่าหัวลากเราก็ว่ารถไถ รถไถเดินตามโอ้แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ ทางแคบนะครับ เดี๋ยวหลบให้หัวลากเข้าไปก่อน <laughs> โอ้เทรลเลอร์ยาวใหญ่ครับ โครงสยามครับผม มีป้ายทะเบียนด้วยนั่น อะไรหกแปดห้านะครับ <laughs> อันที่เห็นเป็นทรายนี่มันเป็นดินทรายที่ไหลมาจาก ไร่มันด้านบนนะครับ เป็นที่เนินนะ ดูไอ้ลูกรังผิวเก่าก็ยังอยู่นะนี่ ผิวเดิมเก่านะครับ ชั้นผิวลูกรังเก่าเนี่ยยังอยู่ แต่ว่าดินทรายมันไหลเนาะมันเป็นที่เนิน ฝนตกแรงก็ไหลมาตามน้ำนะครับ แล้วก็ไหลมากองด้านล่างนี่ไอ้เนี่ย มันก็ทับถมกันนะครับ รถวิ่งไม่ได้ก็ ทำ โครงการเอาลูกรังมาลงเพิ่มเติมนะครับ โอ้ได้ใบมีดใหม่ ปาดเป็นปาดขูดเป็นขูดครับเสมอเปรี้ย อันนี้ก็ทำการแทงร่องน้ำครับ หรือว่าตัดไหลนั่นแหละ ตัดไหลเสร็จก็ทำการ ปรับ ความกว้างครับไล่ระดับไล่ผิวนะครับ แนวท่อแนวร่องน้ำก็จะตรงกับแนวท่อนะครับ นะครับ ปาดเข้าก่อนนะครับเริ่มแรก แล้วก็ พอปาดเข้าปุ๊บแล้วก็ตีวัสดุออกคืนครับให้มันได้ตามแนวร่องน้ำนะครับ มันก็จะทำให้ถนนเราสวยเสมอนะครับ กองทัพมดมาแล้วครับ โซนนี้จะใช้หกล้อวิ่งวัสดุครับ ก็ไม่หรอกก็ทีมงานเขาเป็นหกล้อนะครับ แต่ผมว่าก็ ดีนะครับเป็นการกระจายรายได้นะครับ เพราะผมเชื่อว่าหกล้อแต่ละคันไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแน่นอนครับแต่ว่าเป็นทีมงานครับในละแวกนี้ มันก็จะได้กระจายรายได้นะครับมันจะไม่เหมือนบริษัทเดียวมาทำนะ มันจะผูกขาด เจ้าเดียวนะครับ อันนี้เทกองเดียวเกือบหมดเลยนะครับไม่ได้ราดให้นะครับ ลูกรังสวยงามมากครับ โอ้โหยังไม่รัง ทำการปาด เกลี่ย เพื่อให้แค่รถวิ่งได้ก่อนนะครับ แล้วก็ไล่วัสดุมาเรื่อยๆนะเพราะว่าบางทีแต่ละดัมแต่ละหกล้อเขาเทไม่เหมือนกันครับบางทีเทกองเดียวให้อย่างนี้ก็มีนะครับ แล้วก็ค่อยๆตะล่อมไล่ไล่ดูความหนาตามเรื่อยๆครับ